เอาละเนาะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ หลังปีใหม่นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ก่อนเปิดงานนะครับ อาจารย์เอ็มกลับมาจากบ้านแล้วเนาะ ไปเที่ยวใส่มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับเอกของช่องนะครับ
เข้าบ้านครับขอนแก่น
วันนี้ โอ้ไปขอนแก่นมานะครับ รถติดยังหักแล้วตี
ที่ยังครับหนาว
วันนี้ก็มาออกไล่แดดกันครับ วันนี้นี่ ที่หมายเดิมครับคลองจินดา วันนี้อาจารย์เอ็มเอาเจ้าล้อแม็กมานะครับ ออกมาไล่
จะย้ายค่ายแล้ว
จะย้ายค่ายไปอยู่กับอาจารย์อ้วนแล้วครับ แบ่งให้ทีมงานไปเล่นกันนะครับ ครับตอนนี้ผมขึ้น
เอามาแล้วมาแล้วเรียบร้อย
ขึ้นเจ้าลมหวนนะครับ วันนี้ผมเอาลมหวนมา ล่าสามกุกเหมือนเดิมครับนี่
เมื่อมันจามกูกระบอกนั่นเข้าได้แล้วนะ เข้าแท้
ไอ้กุกเดียวก็มีนี่ นี่นี่อยู่นี่อาจารย์เอ็มขึ้นนี่เลย
เอาแล้วบอก
เออขึ้นเลยเนี่ยเสียงดีตัวเนี้ย ตัวหมายของผมเหมือนกันนะเนี่ย หมายโรงเรียนบ้านหัวอ่าวเหมือนเดิมนะครับเนี่ยนกมาแล้วครับเนี่ย เสียงดังนะครับเพราะรถก็วิ่งเยอะนะครับนี่ ขึ้นเจ้าลมหวนตรงเสาเดิมแล้วครับนี่ หูแล้วครับนกป่ามาแล้ว ตัวหนึ่งขันอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง นี่ เจ้าลมหวนก็มีนกมาตอมอยู่สองตัวนะครับเนี่ย ตัวหนึ่งอยู่กิ่งไม้นี่ครับตัวหนึ่งอยู่สายไฟด้านล่างนี่ครับเนี่ย แต่ตัวนี้มาไม่ขู่นะครับพี่น้อง ไม่มีเสียงน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ รอลุ้นไปด้วยกันครับ เอาละครับ
โอ้เสียงดีอยู่ดิ
ตัวหมายมาหาล้อแม็กแล้วเสียงดีตัวเนี้ยตัวหมายผมเหมือนกันนั่นเนี่ย วันนั้นผมมาตาม
โอ้ยเป็นแต่เบิ่งเด้อเอาแม่สู้เขาแม็ก เออบ่ยอมกันแล้ววะ
ตรงนี้ต้นหวงเลยนะครับ
เรียบร้อย
เอาพระเนียด
โอ้อีกแล้ว
พระเนียดทำไมไม่ลั่นเลยล่ะครับ พระเนียดตัวเดิมเหรอ
แม่นโอ้
เดี๋ยวกันลั่น อย่าหลุดอีกเด้อ
โอ้กูจะได้ฟาดทิ่มเลยปะเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวก็ลั่นไม่เป็นไรถ้าทำชานปรับไม่เป็นไรหรอก เสียงดีมากๆครับตัวนี้นกป่าตัวนี้
โอ้ยอหย่างวะ
เสียงดีเนาะ
มันเสียงดีเสียงดี
ตัวหมายผมเหมือนกันนะครับเนี่ย
โอ้
ตอนแรกผมว่าจะใส่ต้นนี้แล้วคราวนี้ก็
โอ้พะเนียดแม่มันจะฟาดทิ่มเนี่ย
อู้เสียงนกป่าไหมครับเอ้าได้ฟังเสียงนกก็ไม่เป็นไรนั่น
โอ้นั่น
ลั่นตามหลังครับโอ้ ต้องแก้ไขแล้วครับพะเนียดหลังเนี้ยเอ้ยฝั่งนู้นนะ
อืมสัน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  อู้เสียงไหมกังวานดีขนาดวะเอาเอาเรียบร้อยแท้
ต้นหวงเขานะครับตรงนี้ต้นหวงจริงๆของผมใส่เจ้าลมหวนตรงนู้นเขาไม่ลงนะครับเขาไม่ยอมลง
โอ้เสียงดีเสียงดี
เสียงดีมากครับนกป่าตัวนี้เป็นกุกเดียวนะครับชัดเจนตัวนี้ คารม เหมือนจะไม่มีนะครับเหมือนจะโล่งๆอยู่ เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงขัดเสียงหนุนอะไรเลยนะครับ
โอ้ยสางพะเนียดเด้ ประจำเลยสายอันข้างอันสั้นเนี่ย
โอ้เสียงไหม
โดดโดดเรียบร้อย
นั่นแหละครับเรียบร้อยฝั่งนี้ ไม่มีพลาดครับ ใส่ปลอกขาอะไรตัวนี้นี่มาแล้วครับ
เยี่ยม ประเดิมวันแรก
ประเดิมหลังปีใหม่
ของปี
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เอ็มเอาตัวลงมาดูกันครับ เป็นยังไงครับ นกป่าเสียงดีเนาะ
เสียงดีเสียงดีบุตรนับปีกบางอย่างงามเลย
อืม โอ้นกถิ่นนี้นกเป็นต่อนะครับจะบอกให้ ผมได้ไปตัวหนึ่งแล้วกุกแกมสองตัวนี้กุกเดียว โอ้ยไม่ต้องสืบว่าตัวผู้กับตัวแม่ครับ ไม่ต้องจับตรงจับตูดดูแล้วโอ้ลายมันเนาะ
นวลดีขนาดวะ
นี่แหละ แต่แต่ตัวไม่ใหญ่นะนกถิ่นนี้ตัวไม่ใหญ่แต่เป็นต่อนะครับแต่เสียงดี เสียงกลางเสียงกลางๆเนาะ
อืม
คูเสียงโตด้วยนี่มาแล้วครับปลดนกครับใส่ห่วงขาเลย
เยี่ยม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 
นี่แหละครับได้ตัวหมายแล้วครับพี่น้อง จารย์เอ็มใส่ปลอกขาเลยนะครับ นู่นส่วนเจ้าลมหวนก็นู่นนะครับ
ตึ๊บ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 เอาเอาเอาให้แล้ว
ตัวหมายอยู่นู่นนะครับมาแล้วครับ
เอาแล้วลูกเร็วเร็ว
เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
คุณบอกสามกุกอ่ะ นี่
จักตัวใดสามกุกบ่สามกุกเด้อบัดนี้ เอาละครับจานเอ็มหมานแต้มสามแล้วครับโอ้ตัวเบลเลอร์เลย นกอย่างมาตัวใหญ่แท้ นกคือตัวใหญ่แท้
สามแต้มสามแต้ม
บุ้ย วันนี้
เอาไว้ปอกขามาใส่
วันนี้เจ้าลมหวน ไม่หมานนะครับผมเจอเหยี่ยวต้องสองรอบนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ก็ ระแวงกลัวนกมีปัญหานะครับกลัวนกบาดเจ็บ แถวนี้มันเหยี่ยวเยอะนะ เสียงดีปะ
เสียงดีตัวเนี้ย เสียงกลางห้องห้องเลยล่ะ
เนี่ยครับพี่น้องจานเอ็มหมานแต้มสามนะครับหมายคลองจินดานะครับ โอ้ยตัวบักใหญ่เลยนกตัวนี้นี่รอเลยครับรอเลยเจ้าล้อแม็ก ใส่ใส่เสื้อรอด้วยเดี๋ยววันนี้
จัด จัดเลยสามแต้มเลย
โอ้มันจะได้ง่ายค่ายบ่เนาะในล้อแม็กเนี่ย จานอ้วนเบิ่งเอาเด้อจานอ้วน ของแท้เด้อเนี่ย
เช้านี้สามแต้มแล้วนะ
เออ
<laughs>
เอาไหนปอกขาไปไหนล่ะ
เดี๋ยวนี้
เราใส่ห่วงขาไว้ครับ
หกสี่
ศูนย์หกสี่ป่ะ โอ้มีแต่ตัวจางๆนะนกคล้องยินดาเลี้ยงขึ้นเด้อครับพี่น้อง เลี้ยงเป็นต่อนะแถวเนี้ย
แจ๋ว
แจ๋วสามแต้มเดี๋ยวผมคงต้องกลับบ้านแล้วครับผมมีงานนะครับวันนี้ ขึ้นขึ้นนกก็ระแวงอยู่ระแวงเหยี่ยว
แต้มนะครับสามแต้มนะครับ
ไทยเบิ้งเนี่ยตัวผู้กับตัวแม่เนี่ย
ตัวผู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่กากาก
เสียงยังไงเนี่ย
เสียงกลางหองหองลงลงหน่อยหน่อย
อืมนกของจินดานะครับมีบัวต้งบัวแต้มมั้งบ่
แต่ว่ามันคู่แปลกๆว่ะ
คู่ตั้งไหน
มันคู่แปลกๆไหม มันแหวกแนวคู่ทางอื่น
คู่ยัง <laughs> แบบใดเลยเนี่ยกกว่าวกกว่าวตั้งไหน
เออกะกะเว้ากะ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 เว้าจริงๆนะ
อืมไม่ใช่ครูกาว่าวเลยครับเอาไปจดบักกันล้มหวนจากบามันดู
เนี่ย
ล้มหวนไม่ได้นกเลยวันเนี้ย คนขึ้นนกไม่ถูกจุดนะครับ นกหมานี่หรอกคนบ่หมาน เนี่ยครับเขาเรียกว่านกหมานแต่คนไม่หมาน โมเมนต์คูอ่างเลยเนาะ
บ่ออกกะเว้ากะเว้ากะเว้า
อืม
คู่มันคู่แปลกๆไหม
ไม่ใช่แบบนี้นะ
สิแม่นอ่างกะบ่แม่น
อืมก็ก็ว่าวก็ก็ว่าวบ่
เออ แต่ว่าเสียงเสียงม่วนตัวเนี้ย
สามแต้มเลย บุ้ยพระเอกเลยมือนี้
สามแต้มครับสามแต้ม
วันนี้ผมยอมครับวันนี้
เอาถุงมาใส่
ยอมเจ้าล้อแม็กเลย
ย้ายค่ายแล้วล้อแม็ก
ล้อแม็กจะย้ายไปอยู่กับจานอ้วนนะครับจานอ้วนเบิ้งเอาคลิปเด้อนี่เบิ้งนกเจ้าเนี่ย ห้าเทาครับตัวนี้ห้าเทาหมานคักหมานแน่ แต้มรวมหลายไปไหนเนี่ยตัวนี้
ห่วยบ่แปด
เมื่อสิบ
ห้าสิบกว่าหรือหกสิบเนาะ
เนาะ
ประมาณนั้นพุ่นละ
ก็ไม่ได้เล่นตัวเดียวเนาะเล่นหลายตัวเนาะ ออกบ้างไม่ออกบ้างเนาะ นี่ครับดูเฉลยอู้หางยาวดีแท้
กากาเว้ากากาเว้า
บู๊ยเอาครับพี่น้องคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับผมต้องกลับไปทำงานแล้วครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าโอกาสดีๆต้องไปหมายอยุธยาเนาะ
สวัสดีครับ
นกหลายได้แถวนั้นนกแถวบ้านเฮาไม่ค่อยมีแล้วครับแถวนครปฐมไม่ค่อยสามพรานไม่ค่อยมีแล้วล่ะ แต่เขตอื่นน่าจะมีอยู่ แห้งแล้งเหมือนเดิมครับแห้งแล้งเหมือนเดิม